ชมซิบิลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ตเป็นประโยคตกใจเวลาเห็นคนเจ็ดแต่งงานไปกินยำกันไหมแต่เราไม่กินเผ็ดเราไว้ได้สิบเจ็บใจแล้วตัวเธอตกหลุมเต้าตั้งแต่เจอใจตัวเองเต้นตุบตุบตบเขาตุบตาแตกเลยหล่อมากไปไหมแต่บ้าอยากติดตามตลอดไปต่อแต่นี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมตามพี่ตูนติ๊กตอกติ๊กตอกให้คิดอีกไม่นานนะปิงปองปิงปองหล่อแบบปรมาจารย์นิ่งนองนิ่งนองโอ้ยหล่อจนในรำคาญวิวาวิวาโทรเรียกว่าพยาบาล
หล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตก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 แต่เราตาเราแตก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 แต่เราตาเราแตกแตกเราจนตาแตกเธอเราจนตาแตก
หล่อจนตาแตกแตกตาแตกแตกทำไมรีบเข้าไปทักก็กลัวว่าหมาจะฆ่าไปแดกแดกใจมันเต้นตึกตักโอ้ยหัวใจมันจะแตกแตกดูดีเลยขนาดเนี้ยมองทีตาแทบแตกแตกเราก็แทบพบุตรเราจะเกือบเดินสะดุดเราจะหนูอยากที่ชุดเราจะกำลังกระชุดเราจะมาอะไรเราแบบใครเราก็ใครเราชิบหายเกินมันยายเรามาแต่งงานกันไหมแต่งงานกันไหมคะอยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมา เราก็จะเราก็คนทำตำรวจเราจะต้องยังจำเราก็ดีไม่มีแล้วหล่อวัวตายควายล้มแหละหล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตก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 แต่เราตาเราแตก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 แต่เราตาเราแตกแตกเราจนตาแตกเธอเราจนตาแตก
คนนั้นก็ดูดีอะแบบว่าตาแตก อืมตาตาตาแตก คนนี้ก็โดนใจเห็นแล้วใจแตก อืมใจใจใจแตก
มาแต่งงานกับผมได้เปล่าคุณเป็นเจ้าสาวและผมจะเป็นเจ้าบ่าวถ้าคุณโอเคเดี๋ยวจะแถลงข่าว Will you marry me แต่งงานกันสักที Say yes say yes baby one more time. Say yes say yes คุณจะตกลงหรือเปล่า Say yes say yes เรียกที่รักเป็นสรรพนาม Will you marry me แต่งงานกันสักที
หล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตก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 แต่เราตาเราแตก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 แต่เราตาเราแตกแตกเราจนตาแตกเธอเราจนตาแตกไป